ปวดเมื่อย ปวดหัว อ่อนเพลีย เป็นไข้ คืออาการจากผลข้างเคียง หลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของ สาม บริษัทที่มีผลสำรวจในเบื้องต้น ได้แก่ไฟเซอร์ โมเดอร์นา และแอสตราเซเนกา ขณะที่วัคซีนบริษัทซิโนแวคของประเทศจีน ที่ไทยสั่งมาล็อตแรก ยังไม่พบรายงานผลข้างเคียง และอยู่ระหว่างการศึกษา ค่าเฉลี่ยจากสถิติการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในสหรัฐอเมริกา สอง ล้านโดส ที่มีคนแพ้รุนแรงประมาณ สิบเอ็ด คนต่อวัคซีน หนึ่ง ล้านโดส สูงกว่า สิบ เท่าของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ฉีดกันเป็นประจำทุกปี แต่สถานการณ์การระบาดที่รุนแรงทำให้สหรัฐยอมรับผลข้างเคียงนี้เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรที่อาจเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในอนาคต การเสียชีวิตของผู้สูงอายุ ยี่สิบสาม คนในนอร์เวย์หลังได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทไฟเซอร์ นำมาสู่ความวิตกกังวลของประเทศที่กำลังจะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้สูงอายุ นายแพทย์ยงผู้วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตดังกล่าวมีหลายสาเหตุ และประเทศไทยจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าในการควบคุมโรค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความรุนแรงของโรค และไม่ให้ผู้ป่วยเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
หลายคนเนี่ยนะครับยังมีความเชื่อว่าฉีดในวัยแรงงานสิและแรงงานเขาเป็นโรคกันเยอะเขาจะได้ไม่พาไปหาที่บ้าน จริงๆแล้วต้องรอพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าฉีดวัยแรงงานแล้วแรงงานไม่เป็นโรคนะไม่ติดเชื้อนะไม่เอาไวรัสไปนะ อันนั้นแล้วค่อยพูดกัน นะฮะผลงานไอ้ผลวิจัยตอนนี้ไม่มีหลักฐานตรงไหนเลยว่าสามารถป้องกันการติดโรคได้ เพราะฉะนั้นจึงหายข้อสงสัยนะฮะว่าทำไมเราจึงเลือกกลุ่มเสี่ยงก่อนผู้ที่มีอายุเกินหกสิบปีผู้ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับเพราะเราต้องการจะลด การนอนโรงพยาบาลลดการสูญเสียทรัพยากรแล้วก็ลดการ เ, เสียชีวิตนะครับนะฮะก็ตรงไปตรงมานะฮะผมคิดว่าหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจ
ปัจจุบันวัคซีนที่ผลิตออกสู่ตลาดในขณะนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ป้องกันการติดเชื้อ แต่ทำหน้าที่สร้างภูมิต้านทานในร่างกาย คือหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะไม่มีอาการ หรือคนที่มีอาการรุนแรงก็จะไม่เสียชีวิต ความรู้และงานด้านระบาดวิทยาในการควบคุมโรค จึงยังจำเป็นในฐานะการป้องกัน ขณะที่วัคซีนทำหน้าที่รักษา ทั้งสองส่วนต้องทำงานควบคู่กัน จากการสำรวจคนที่ติดเชื้อแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงอาการ และมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อาการหนักต้องเข้ารักษาในห้อง ไอ ซี ยู ส่วนอัตราการตายน้อยมาก หากไม่มีโรคแทรกซ้อน ในไทยอัตราการตายอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อฐานคิดการผลิตวัคซีนเป็นการรักษาอาการไม่ให้ป่วยเสียชีวิตและอายุของวัคซีนสร้างภูมิต้านทานโรคไม่เกิน สอง ปี นั่นหมายความว่างานระบาดวิทยายังต้องทำการตรวจหาเชื้อเชิงรุกหรือสวอปทุก สอง ปีจนกว่าเชื้อโควิด สิบเก้า จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเช่นเดียวกับเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ซึ่งต้องฉีดวัคซีนตามฤดูกาลเกิดโรคเพราะเราไม่มีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งโรค วชิรวิทย์ เลือบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน